หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเจ้าความคิด วันหนึ่งติดกับดักจนหางหาย เพราะลักไก่หางติดกับให้อับอาย ดิ้นแทบตายก็ไม่หลุดสุดทนทาน จนหางขาดตัวรอดปลอดภัยได้ คิดว่าตายเสียยังเห็นเป็นแก่นสาร ดีกว่าอยู่ให้ความชั่วตัวประบรรดาหมาจิ้งจอก
แร่เข้ามาเร็วๆ ข้ามีความคิดดีๆ
แล้วกล่าวบอกความแจ้งแถลงไข เพื่อหาเพื่อนหางกุดรุดแจ้งไป มีเรื่องใหญ่ข้าจะเล่าพวกเจ้าฟัง
อันหางนั้นน่าชังรุงรังนัก ประโยชน์ศักดิ์นิดไม่มีที่เราหวัง เราตรองแล้วจึงไปตัดด้วยสัจจัง ทำดูมั่งจะแคล้วคล่องและว่องไว ทิ้งเอาไว้นานนับโบราณกาล
เท่จัง
บุญของพวกท่านแล้วเราได้คิด จงข่มจิตตัดหางกุดดุจกล่าวขาน
มีเพื่อนหมารู้เรื่องจริงนิ่งอยู่นาน เล่าประจานความจริงทุกสิ่งอัน หางของเอ็งจงคิดทำให้งอกเถิด อย่าประเสริฐเสแสร้งแกล้งเสกสรร ให้พวกเราตัดหางลุ่นไปตามกัน ไม่มีวันเขาจะเชื่อเบื่อคารม
พวกเรารู้ทันหรอกนะฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า
นิทานสอนว่าความชั่วที่ตัวสร้าง อย่าแอบอ้างอวดว่าดีไม่มีสม
เบล
เขารู้ทันจะสำรายอายอารมณ์ ต้องตรอมตรมเสียหน้ากว่าพูดจริง